สวัสดีครับ เกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรหมูดำดอยตุงและ ผู้สนใจทุกท่าน วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง การจัดการด้านสุกร สุขภาพสัตว์และการป้องกันโรค ภารกิจโครงการหมูดำดอยตุงที่สำคัญมากอันหนึ่งคือการป้องกันโรคระบาดสำคัญสำคัญในสุกรแก่มวลสมาชิก ที่เป็นผู้เลี้ยงสุกรที่เข้าร่วมเป็นเกษตรกรในโครงการหลวง ยังคงใช้มาตรการป้องกันโรคเดิมที่เป็นระบบและเคยใช้ได้ผล ถ่ายทอดเป็นแนวปฏิบัติป้องกันโรคภาคสนามกระจายองค์ความรู้ต่างๆเหล่านี้สู่สมาชิกทุกคนถือปฏิบัติกันเสมือนหนึ่งว่าเป็นฟาร์มเดียวกันทั้งโครงการ จะกระตุ้นเตือนเมื่อมีภัยพิบัติด้านโรคระบาดในสุกรที่สำคัญสำคัญขยับเข้ามาใกล้หรือปะทุขึ้นแล้วในพื้นราบหรือปรากฏในอำเภอข้างเคียงจะมีการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเข้าใจกับสถานการณ์ใหม่ๆและเรายังนำแนวปฏิบัติและนวัตกรรมด้านสุขภาพใหม่ และเหมาะสมกับพื้นที่ที่เป็นภูมิประเทศเป็นเขาเป็นดอยมาเพิ่มเติมให้รับรู้กันอยู่เสมอครับ การเลี้ยงหมูดำดอยตุงเป็นตัวอย่างของการสร้างสมดุลยภาพทางวิถีผู้คนบนดอย จุดแข็งด้านสรีรวิทยาของพันธุ์หมูดำที่เลี้ยงอาหารสัตว์ที่เป็น อุดมสมบูรณ์ของวัตถุดิบธรรมชาติในท้องถิ่นที่สะอาดปราศจากสารเคมี สิ่งแวดล้อมที่เป็นอัตลักษณ์ทางภูมิศาสตร์และการป้องกันโรคอย่างมีวินัยและมีความสามัคคีกัน นอกจากพันธุ์หมูที่มีเอกลักษณ์ สิ่งแวดล้อม สภาพภูมิอากาศตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ยังมีใจความสำคัญอีกเรื่องหนึ่งคืออาหารสัตว์เป็นวัตถุดิบที่หาได้ในท้องถิ่นและการคงสภาพต่อการย่อยการหมักและการดูดซึมการเปลี่ยนเป็นเนื้อและไขมันมาจากสมดุลของประชากรจุลินทรีย์ที่อาศัยอยู่ในลำไส้ด้วย ช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน ในระบบผิวเยื่อเมือกและสร้างความแข็งแรงแก่แม่สุกร ผสมผสานโปรไบโอติกที่ก่อประโยชน์สร้างสมดุลประชากรจุลินทรีย์หลากหลายชนิดและช่วยปรามแบคทีเรียที่ก่อโรคและลดจำนวนลงไปถึงกำจัดออกได้ ผลก็คือระบบเยื่อเมือกในหมูดำได้สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นต่อต้านแบคทีเรียที่ก่อโรคเหล่านี้มาส่งเสริมประคองระดับภูมิคุ้มกันของระบบผิวเยื่อเมือกของฝูงสุกรทั้งหมดในระดับฝูง ให้เข้มแข็งปรามโรคได้ให้เกิดน้อยลงมาแทนที่การใช้ ยาผสมอาหารเชิงป้องกันโรค เมื่อแม่สุกรแข็งแรงต้านทานสมบูรณ์อันมาจากภายในดังกล่าวจึงทำให้น้ำนมคุณภาพแก่ลูกสุกรถ่ายทอดภูมิคุ้มกันธรรมชาติชนิดต่างๆสู่ ลูกสุกรผ่านทางนมน้ำเหลือง ลูกสุกรจึงไม่มีท้องเสียไม่มีข้ออักเสบไม่มีแผล การให้แม่สุกรอุ้มท้องลูกเลี้ยงลูกกิน อาหารผสมโปรไบโอติกสร้างสมดุลจุลินทรีย์จึงมีการถ่ายทอดภูมิชนิด ไอ จี เอ และ เอส ไอ จี เอ สู่ลูกในระดับสูง ทำให้ลดการเกิดท้องเสียข้อบวมติดเชื้อต่างๆอย่างได้ผล พันธุ์หมูโรงเรือนสิ่งแวดล้อมสภาพอากาศบนดอยลักษณะทางภูมิศาสตร์วัตถุดิบท้องถิ่นที่เป็นธรรมชาติและสมดุลของจุลินทรีย์ ในทางเดินอาหารก็คือภาวะของไมโครไบโอตาซึ่งเกิดขึ้นจริง แม่สุกรที่เลี้ยงลูกเพื่อผลิตลูกสุกรควรมีการฉีดวัคซีนป้องกันโรคที่สำคัญสำคัญเพื่อป้องกันโรคแก่ตัวแม่เอง และยังส่งภูมิคุ้มกันผ่านทางนมน้ำเหลืองให้ลูกแรกคลอดดูดกิน ลูกจะรอดปลอดภัยจากโรคสำคัญสำคัญตามแม่ได้ จนครอบคลุมถึงวัยอนุบาล หน้าที่รอยต่ออนุบาลถึงหมูขุนก็จะมีโปรแกรมฉีดวัคซีนให้กับหมูเล็กด้วยจากนี้ไปหมูจะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาเองใช้ป้องกันตัวเองได้จนโตขึ้นเป็นหมูขุนถึงวันขายไปตลาด สัตว์แข็งแรงด้วยการปรับตัวอยู่กับธรรมชาติอย่างสมดุล รวมถึงการดูแลบำรุงส่งเสริมสุขภาพสัตว์และภูมิคุ้มกันในกระแสเลือดที่ได้มาจากวัคซีนกับภูมิคุ้มกันระบบผิวเยื่อเมือกที่ได้มาจากระบบทางเดินอาหารของร่างกายสัตว์ รวมถึงการเลี้ยงหมูขุนที่จะได้คุณภาพโปรตีนในเนื้อได้ไขมันแทรกชนิดดีที่ทำให้การกินหมูดำคือการบำรุงสุขภาพผู้บริโภคทั้งเนื้อนุ่มรสชาติหอมและหวานตามธรรมชาติ ควรหาโอกาสถ่ายพยาธิช่วงหลังหย่านมหนึ่งครั้งภายในเดือน หลังจากปรับตัวกินอาหารเป็นแล้วเพราะว่าช่วงเวลานี้มักพบพยาธิเส้นได้ จากนั้นเมื่อย้ายลงคอกขุนเพื่อเลี้ยงต่อเป็นหมูขุนส่งตลาดควรมีการถ่ายพยาธิอีกครั้งเพราะว่าลูกสุกรอายุสองเดือนเต็มมักเป็นช่วงเวลาที่พยาธิไส้เดือน จะโตพอที่จะรบกวนการเติบโตและกระทบสุขภาพของสุกรได้และยังมีพยาธิแส้ม้าที่มักแพร่ในกลุ่มหมูขุนช่วงอายุสามเดือนด้วยดังนั้นช่วงเวลาที่เหมาะสมก็คืออายุ สองถึงสาม เดือนควรถ่ายพยาธิเป็นครั้งที่สอง เลือกซื้อยาถ่ายที่ครอบคลุมพยาธิทั้งสองชนิดการป้องกันโรคแผ่คลุมถึงการจัดการดูแลสุกรเจ็บป่วยสามัญจากเชื้อที่มีอยู่ตามปกติสุขจากการเจ็บป่วยจากอากาศเปลี่ยนจากการจัดการที่ไม่เหมาะสม และสารพิษเชื้อราทำการป้องกันโรคด้วยการฉีดวัคซีนต่อโรคเป้าหมาย ที่มีความเสี่ยงในท้องถิ่นเราก็เลือกชนิดวัคซีนที่เหมาะสม ยังมีการรักษาหมูป่วยที่จะช่วยไม่ให้โรคแพร่กระจายต่อด้วยเมื่อหมูหายดี หายเร็วก็จะไม่พ่นเชื้อไปติดให้ตัวอื่นๆต่อในคอกเดียวกัน ในภาพแสดงสุกรวัยอนุบาลขาหลังเจ็บ ยกขาเดินเขย่ง หมูป่วยอีกตัวหนึ่งที่นอนมีขาข้อขาหน้าบวมและกล้ามเนื้อแผ่นหลังลีบแนวสันหลังโผล่ สุกรที่กำลังมากินอาหาร จะแสดงให้เห็นถึงภาวะที่ขนฟูตัวอุ่นตลอดเวลากินน้อยท้องกิ่วแฟบจากโรคแกสเซอร์ ลูกตัวบนอ้าปากหายใจพะงาบพะงาบเป็นการหายใจขัดเพราะคอตีบแล้วอากาศเข้าปอดได้น้อยลง ส่วนสุกรวัยอนุบาลที่นอนตะแคงเริ่ม ติดเชื้อสเตปโตคอคคัสเข้าสมองเกิดอาการทางประสาทเดินโงนเงนแล้วก็ล้มตะแคงหอบไข้สูงตาคอกกิ้ง เริ่มชักตะกุย การใช้กล้องอินฟราเรดตรวจจับความร้อนเป็นการวัดไข้สุกรป่วยติดเชื้อ ยังสามารถจับอาการอักเสบที่จุดฉีดยาและข้อขาอักเสบได้ มีการส่งตัวอย่างตรวจวินิจฉัยโรคที่สำคัญเช่น พี อาร์ เอส ชนิดรุนแรงตรงมา รวมทั้งชุดตรวจแอนติบอดีตำแหน่งชี้วัดสำคัญของการควบคุมโรคอหิวาแอฟริกาสุกร การป้องกันโรคด้วยการฉีดวัคซีนเป้าหมายที่มีความเสี่ยงในท้องถิ่นเลือกชนิดวัคซีนที่เหมาะสมการช่วยดูแล สุกรป่วยช่วยฉีดรักษา ฉีดวัคซีนแล้วยังสามารถช่วยเก็บตัวอย่าง ใช้ชุดตรวจโรคให้ผลรวดเร็วในภาคสนามสู่การวินิจฉัยที่แม่นยำมีการฝึกอบรมด้านงานสัตวแพทย์และสุขภาพสัตว์อื่นๆให้อาสาสมัครนำประยุกต์ใช้ได้ อาสาสมัครในกลุ่มงานส่งเสริมในด้านของโครงการมีบางส่วนได้รับการฝึกอบรมเรื่องสุขภาพสัตว์การใช้ยาการใช้วัคซีนสามารถเข้าใจบริบทการเจ็บป่วยและโรคระบาดมีส่วนช่วยในการดูสถานการณ์หรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยด้านสุขภาพเจ็บป่วยกับหมูของสมาชิก ส่วนสมาชิกบางรายก็มีความสามารถในเรื่องสุขอนามัยเบื้องต้นมีความสามารถในการช่วยแก้ปัญหาได้ ข้อควรจำ ควบคุมสามโรคนี้ได้ด้วยวัคซีน ขอทดแทนพ่อแม่พันธุ์ปลอดโรคจากแหล่งตั้งต้นดอยตุง ข้อคอเข้มงวดทำความสะอาดการขนถ่ายหมู ใช้ยาฆ่าเชื้อพ่น ข้องอการเปิดขายลูกหมูเปิดขายหมูขุนคนจับคนซื้อมาจากต่างถิ่นเราต้องระวังเรื่องโรคให้มากที่สุด ยิ่งเฉพาะช่วงที่มีโรคระบาดสำคัญสำคัญอยู่ เพื่อแลไปข้างหน้าเราจึงป้องกันสิ่งต่างๆที่อาจขึ้นมาในภาวะที่การแข่งขันสูงและอาจจะมีโรคติดขึ้นมาจากพื้นราบสู่ดอย ในรูปของชิ้นส่วนราคาถูกและเลขขายด่วน จากนี้ไปเรามาพูดถึงโรคสำคัญในสุกรสองโรคที่เคยเป็นข่าว เมื่อ สามสี่ ปีก่อนนะครับว่าโรคแรกก็คือโรค อหิวาแอฟริกาสุกรซึ่งเป็นโรคที่ร้ายแรง มากที่สุดนะนี่เป็นเป็นภาพเคลื่อนไหวของโรคนี้โรคนี้ยังไม่มีวัคซีนให้ใช้ ส่วนโรคที่สองก็คือโรค พี แอล เอส มีวัคซีนที่ใช้ให้ใช้แต่ว่ายังไม่สามารถครอบคลุมทุกสเตนได้หมด ในการดูแลโรคร้ายแรงสองโรคนี้เรายังต้องมีการ เก็บตัวอย่างตรวจวินิจฉัย การเก็บตัวอย่างมีหลากหลายชนิด อย่างในภาพนี้คือการเก็บตัวอย่าง เลือดจากหมูป่วยที่ยังมีชีวิตเป็นไม่ว่าจะเป็นหมูบานหรือหมูขุนเลือกเป็นตัวแทนการป่วยณขณะนั้นนำส่งห้องแลบตรวจหาเชื้อว่าติดเชื้อด้วยโรคทางไวรัสอะไรหรือว่าติดเชื้อด้วยโรคทางแบคทีเรียอะไรเสริมและยืนยันการวินิจฉัย เกษตรกรยังต้องช่วยป้องกันโรคภายนอกเข้าถึงตัวหมูที่เลี้ยงด้วยองค์ความรู้ทางด้าน Biosecurity ใช้สกัดโรคระบาดจากภายนอกอันได้แก่หน้าฟาร์ม หน้าบ้าน หน้าเล้า และยังต้องอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า สวมชุดใหม่ก่อนเข้าไปเลี้ยงหมูทุกครั้งจุ่มบูทในอ่างน้ำยาฆ่าเชื้อจัดการเชื้อที่ตัวให้หมด ก่อนเดินเข้าเล้าหมู สิ่งที่ขอย้ำในการป้องกันโรคที่สำคัญ ท้ายสุดนี้คือการขายหมู การขายลูกหมู และการขายหมูรุ่นพันธุ์ ดูเป็นกิจกรรมที่มีหมูออกจากฟาร์ม แต่ถ้าดูแลไม่เป็นไม่กำหนด ไม่กำกับ รถที่มาขนหมู รถภายนอกมาซื้อมาจับหมูอาจมีเชื้อต่างๆแปดเปื้อนแท่นขาย เปื้อนเสื้อผ้าร่างกายเกษตรกรผู้เลี้ยงที่ไล่หมูขึ้นรถ เป็นกิจกรรมที่เหมือนการนำหมูออกไปจากฟาร์ม แต่ในกิจกรรมที่ออกมักมีเชื้อภายนอกสวนกลับเข้า จึงต้องอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ารองเท้า หลังขายหมูเสร็จ ฆ่าเชื้อรถยนต์ของเราที่ก่อนกลับเข้าฟาร์มเสมอ ต้องวางแผนการซื้อขายหมูแต่ละครั้งให้รัดกุมมากๆ ที่กล่าวไปทั้งหมดก็คือแนวทางในการดูแลสุขภาพสัตว์ และป้องกันโรคให้กับผู้เลี้ยงเกษตรกรในโครงการหมูดำดอยตุง ท้ายที่สุดนี้ขอให้ทุกท่าน ที่รับชมจงสวัสดีมีชัยในการเลี้ยงหมูดำดอยตุง นะครับ การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ เพราะว่าไม่มีการสูญเสีย หมูเติบโตดีขายไปตลาดได้ไว รวมทั้งค่าใช้จ่าย แล้วก็การต้นทุนในการเลี้ยงหมูของเราก็จะลดต่ำลง ขอให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จทุกท่าน สวัสดีครับ